สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่นอาหารกินกันนะคะ ก่อนแรกเรามาลองกินไข่ช็อกโกแลตกันนะ อันนี้ก็คือ
M&M ใช่ไหมคะ
M&M ค่ะ
ไหนดูขนมสิ มีมัชเมลโล่ด้วย เฮ้ย มีเยอะจัง
ซึ่งหักตรงนี้แบบนี้เลยนะ ตรงนี้ ได้ มัชเมลโล่ เป็นรูปอะไรไม่รู้เลยค่ะ
เป็นรสอะไรคะ มันไม่มีรสชาติใช่ไหม ไหนรูปอะไรคะ ไหนขอดูหน่อย อุ้ย เป็นรูปเหมือนน้องหมีใส่กางเกงเลยอ่ะ อันนี้ค่ะ กินดู อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ไม่มีรสชาติเนาะ ขอชิมอันนี้หน่อยได้ไหมคะ โอเค ติดกระดาษอะ โอเค ได้แล้ว นี่ รูปนี้เป็นแป้งของขนมปังเบอร์เกอร์ เอ้ย เฮ้ย เป็นเยลลี่เบอร์เกอร์
อันนี้อีกดูนะคะ
สเต็กเยลลี่
สเต็ก ใครอยากกินไปซื้อที่เซเว่นทั้งหมดเลยนะคะ ลองหาดู
อร่อยไหมคะ
และก็ทำเป็นลิปสติกได้ อร่อย
มัชเมลโล่ก็มีกี่ไส้คะ สองไส้ใช่ไหมคะ มีรสอะไรบ้างคะ สตรอเบอรี่กับ
องุ่น
โอเค เดี๋ยวขอชิม M&M สีนี้หน่อยนะ M&M โอ้โห มีอัลมอนด์ข้างในด้วยนะคะ โอ้ ไส้อะไรน่ะ
ไส้นี้ค่ะ ไส้นี้
สตรอเบอรี่
โอ้ ถ้ากินแต่ไส้มันก็คือหวานมาก อร่อยเลยนะ
ไหนดูขนมดูสิ โอ้โห น่ากินเลยค่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย
ลองกินสีฟ้าดูนะ
เดี๋ยวลองกินก็ได้
ฟักไข่ออกมาก็จะเป็น
โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ